เชิญค่ะเชิญค่ะตรงนี้เลยค่ะเชิญไปสมัครตรงนี้เลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ขอใบค่ะอายุ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
โอ้ย60 30
ก็วันนั้นก็ไม่เขียน เล็กก็ไม่เขียนวันนั้น
มาลูกบริเขียน
นั่งเขียนทำงานนะเขียน
อายุเท่าไหร่ปะ งานนี้
41ก็40ขึ้นอ่ะ41อ่ะ
อันอย่างนี้เราเข้าใจแต่ว่า
ไม่ดังไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
กูเข้าใจแล้วมึงยังบอกเลย
อย่าบอก
ถามมึงเหรอ
กูถามมึงแหละเราสตาร์ทเราจะใช้
เออโบกมือเลยโบกมือหน่อย
มือหน่อย
มันต่อกันอ่ะไอ้มันเปียกสิโอ้โหฝนตกไฟตีนะ
ใครก็จะไปลงเว็บให้คนดูเว็บไม่เป็น นี่ที่เราเปิดถ้าเกิดว่าเราสมัครหรือยังคะ ยังค่ะสมัครเลยค่ะกี่คนคะพี่3 คนอ่ะเขียนเลยค่ะ เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็อายุแค่นั้นพอ สวัสดีครับตัวเล็ก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตายหมอหน่อย
1 ใน 3รุ่นแก่นะ
นั่น ทุกคนป้ายนะคะได้ป้ายแล้วจะไปรับ gift set ด้วยแล้วก็เสื้อด้วยนะคะเสื้อที่ระลึกมารับป้ายใบสมัครคนไหนที่ติดอันดับก็ได้ ไม่มีเวลา แถมมาผิดทางด้วยนะประจันน่ะ แถมมาผิดทางด้วยนะ
ปั๊มมาแหละ ปั๊มมาแหละ มีหมด
อย่างยันถ้วยอ่ะ
คุณก็เพชรน้องไผ่เดี๋ยวก็เจอกัน
อุ้ยแล้วชุดล้อที่นี่ด้วย
ใช่ใช้วนได้อีกต่างหาก
เนี่ยพี่ปุ้ง
มันตามกันเหรอเนี่ย
อย่างเดียวเนี่ย
โอ้โหแบงค์ยอดเลยทีเนี้ย
ไปเอาเบอร์นะครับ
ใครไปเอาเบอร์มาใครไปเอามาเขียนให้ เขาอ่ะ
พี่อ้อยรถหมอ
เขาเดินมาหยิบมาหน่อย
น่ะ ตรงออฟฟิศอะตรงออฟฟิศอะ เห็นปะตรงออฟฟิศน่ะ
ลาย
เออสีขาวแดงๆอ่ะ
ก็เข้าท่าดีอ่ะ พี่อ้อยมอไซค์มาใช่ไหมล่ะ
เออ
เต้มาฝั่งนี้เลยลูก
ระวังรถจักรยานจะชน มืออาชีพไม่ต้องก็ได้ เอาจักรยานเก็บไว้บนลานก่อนนะครับป้ายเราออกมารับเสื้อ ครับจักรยานจอดไว้ แล้วก็เบอร์หน้าอกของท่านถอดออกมารับเสื้อกับคณะกรรมการ นะครับ ถ้าหากว่า คนไหนไม่มีเบอร์หน้าอกมานะครับเสื้อไม่ได้รับนะครับมารับเสื้อที่คณะกรรมการนะครับใส่เสื้อเบอร์อะไรนะครับ
ใครรู้ไม่ได้เบอร์จอดรับเลย
ใส่เสื้อเบอร์
จอดรับเลย
ไม่ใส่เสื้อ เข้าไปด้วยครับครับ แกะเบอร์ที่หน้าอกมา ครับแกะเบอร์ที่หน้าอกนะครับ มารับเสื้อไหมฮะคือใส่เสื้อเบอร์อะไรครับ เบอร์ L XL
เดี๋ยว
แกะเบอร์ที่หน้าอกมารับเสื้อนะครับเบอร์หน้าอกมารับเสื้อเสื้อเบอร์อะไร
อะไรทอดเนี่ย
ไม่ใช่
อันนี้ทอดมันค่ะทอดมันค่ะของมาแขกทอดมันของคุณจิริพรคุณคงค่ะ
ครับใส่เสื้อเบอร์อะไร
อยู่นิ่มค่ะอยู่นิ่ม อันนี้เป็นทอดมันปลานะคะทอดมันหัวปีทอดมันทอดปลาเห็ดค่ะ
แกะเบอร์หน้าอกมาแลกเสื้อใส่เสื้อเบอร์อะไร L L L แกะเบอร์หน้าอกมา แกะเบอร์หน้าอกมาแลกเสื้อที่คณะหน้าอกมาแลกเสื้อ
นะคะ ท่านใดที่ ติดอันดับแล้วยังไงก็รายงานตัวนะคะจะรับถ้วยรางวัลนะคะเดี๋ยว ประธานในพิธีจะมอบถ้วยรางวัลให้นะคะยังไงขอบคุณแล้วนะคะที่มาเข้าประกวดด้วยนะคะ มาเลยมาเลยว้าวสุดยอดนี่แหละนักกีฬายังไงก็เอามาแล้วอาจารย์โตมาเลยโอ้โหจริงๆเชียวต้องขอไปบ้านใกล้กันเคียงนะคะที่ได้ใช้เสียงใจความดีของเราชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ต้องขอบคุณท่านด้วย เดี๋ยวคุณตำรวจอย่าลืมนะคะทานข้าวกันก่อนนะคะคุณตำรวจก็เข้า ทานข้าวกันด้วย ขนมจีนส้มตำกาแฟนะคะยังไงก็เรียนเชิญ ก็ได้ ขอ L อีกตัวนึงเหรอขอ L ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะอย่าลืมมาทานข้าวกันนะคะมีส้มตำมีอะไรมีส้มตำมีขนมจีน ได้ นะคะยังไงก็วันนี้ ปลัดนะคะปลัดตูจากอบตท่าพลนะคะท่านมาได้มาแจกวัวชัวที่ประชาสัมพันธ์เชิญ งานเดินวิ่งนะคะเดินวิ่งที่ท่าพลของเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ด้วยนะคะต้องขอบคุณน่ารักมากเลยค่ะน่ารักมาก ขอบคุณเลยค่ะรู้สึกจักรยานจอดเบียดกันเลยดีเลยไม่เป็นไรเรามาแบบสบายสบายนะไม่ต้องเครียดกันนะคะมาแบบสบายยังไงคะเดี๋ยวเชิญหนูกุ้งไปมาไปขี่ตรงไหน พี่กะหลงมาแล้ว โอ้โห น่ารักกันจังเลยนี่แหละค่ะสุขภาพดีไม่มีขอบคุณมากๆเลยเยี่ยมเลยค่ะมาตามคนกาลงสุดยอด เอาเบอร์นะคะเบอร์มาแลกเสื้อนะคะแลกเสื้อ แล้วก็กินเซ็ตนะคะ อาหารนะคะส้มตำขนมจีนกาแฟนะคะเชิญเลยค่ะทุกท่านเลยค่ะมาแล้วอาจารย์สุภาของเรา มีใครน่าจะ7 ขวบไหมคะ ยังไงฮะ80 กว่าแล้วได้ดูแลสุขภาพได้ดีขนาดนี้
ออกกำลังทุกวันครับ
ที่มานี่ทราบจากไหนคะที่ว่ามีกิจกรรม
ทราบจาก นักข่าว
มีคนนะคะ แจ้ง ชักชวนกันมาเนาะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเราอย่าปล่อยให้เวลาว่างให้เปล่าประโยชน์นะคะมาร่วมกิจกรรมกันแล้วก็สร้างสีสันกันนะคะ ขี่ประจำเดี๋ยวจะต้องรายงานตัวแล้วนะคะของที่ระลึกเอาเบอร์นี้ไปแลกเสื้อกับแลก gift set ได้เลยนะแกะเลยนะคะแกะเลยค่ะ 5 ขวบล่ะ มี5 ขวบไหมคะมีเด็ก5 ขวบไหม
แล้วก็ให้ไปรายงานตัวตรงไหนคะเนี่ย
รายงานตัวพี่
อยู่ตรงไหนเสียงแวบๆเมื่อกี้
สทนะคะของเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์แล้วก็ ประธานกองทุนสุขภาพชุมชนนะคะท่านผอ.ท่องเที่ยวนะคะ ประธานชมรม ของผู้สูงอายุก็มาด้วยวันนี้ได้ไงเดี๋ยวจะได้เรียนเชิญนะคะ เป็นเกียรตินะคะมอบถ้วยรางวัลให้กับนัก ปั่นจักรยานนะคะก็ ขออนุญาต ดูแลหรือว่ามอบถ้วยรางวัลให้กับนักปั่นจักรยานด้วยนะคะตอนนี้ ทานอาหารกันนะคะทานอาหารมีส้มตำมีขนมจีนนะคะจะมีกาแฟนะคะยังไงเรียนเชิญทุกท่านค่ะ วันนี้เทศบาลดูแล ให้ทุกท่านได้ มีความสุขสนุกสนานกับการทานอาหารค่ะเก่งมากนะคะเก่งมากค่ะ ผู้ชายผู้หญิงอายุมากที่สุดเมื่อกี้นี้พี่ก็บอกไป80 กว่าเนี่ยอยู่ไหนเอ่ย ของชมรมผู้สูงอายุหรือเปล่าเมื่อกี้ที่มาเสื้อสีชมพู ขออนุญาตรายงาน
อายุใครที่รู้ตัวว่าอยู่ในอันดับที่1ถึง10นะครับ มาที่ด้านหน้าเวทีนะครับเราจะทำการมอบแล้วก็ชาย 51ถึง60 ปี สองประเภทนี้อยู่ในมือผมนะครับ51ถึง60 ปีนะครับ51 60 ปีแล้วก็ทั่วไปไม่จำกัดอายุอีกครับ ครับผม
ขอเชิญนะคะ10รายงานตัวที่
เรนูเนาะ ที่สี่นะครับ
เสียม
เหลี่ยมเสียมแซ่ลิ้มนะครับ
เย้
บอกด้วยก็ดี ที่ห้าครับ
ร้านเยี่ยมพรร้านเยี่ยมพร
นางนภา ครับคนนี้อายุ60 ปีโอ้โหแข็งแรงมาก นะครับ